เอาละครับ ขอเสียงปรบมือให้กับติชากัจจิชา และเหล่านางแบบนะฮะทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับเซเลบที่มาเดินแบบกันด้วยนะครับ ทั้งสองท่านก็คือคุณแตงโมภัทริดาและคุณหยาดทิพย์ราชปานครับ
ค่ะ ที่สุดเลยจริงๆของเราในวันนี้
อลังมาก เวอร์วังสุดๆ
<laughs> นะ ที่สุดนะโดยเฉพาะ brand ambassador ของเราพรีเซนเตอร์ของเราท่านนี้นั่นเองนะคะโอ้โหเป็นอะไรคะพี่เจมส์
คนลุกสู้
<laughs> ถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียว
คนลุกสู้ อึ้งไปเลยนะฮะ ปกติเราไม่ค่อยได้เจอ คนทั่วไปไม่ค่อยได้เจอติช่าถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เป็นครั้งไม่ไม่ผมไม่แน่ใจเป็นครั้งแรกที่ที่ได้ ปรากฏสู่สายตาประชาชนไหมครับ สวยไหม สวยไหม
สวยมาก
น่ารักไหม เสียงกรี๊ดดังๆกับติช่าหน่อยเลย
ต้องบอกเลยว่าถ้าอยู่ใกล้ๆแล้วสัมผัสได้เลยว่า ไม่เสียใจที่เชียร์คุณติชาต้องแอบบอกนิดนึง
ใช่ไหม
ตั้งแต่แรกในทีวีขนลุกเลยเพราะว่า มากกว่าคำว่า strong จริงๆอ่ะแบบมั่นใจและหลังจากนี้ที่เมื่อสักครู่นะคะบอสของเรา
ครับ
บอกไปแล้วว่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหกเดือนหรือหนึ่งปีคุณติชาจะต้องเปลี่ยนและสวยขึ้นมากกว่านี้แน่นอน
ไม่ประเด็นคือแค่นี้ก็สวยจะละลายอยู่แล้วอะ
โอ้ใช่แล้ว
และถ้ามันจะสวยไปกว่านี้จะเกิดอะไรขึ้น
นะคะโอ้โห
ซีซั่นสามประกวดอีกทีได้ไหม <laughs> นะ
แล้วชนะแล้ว
นะชนะแล้วใช่ไหมไม่ได้แล้ว
ชนะแล้วโอเคมาเดี๋ยวเรานะคะให้คุณติชาทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก่อนละกันค่ะ
สวัสดีค่ะติช่านะคะ เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้มาที่นี่ แล้วก็ได้เป็น Ambassador ให้กับ Cromozal S ค่ะ
โอ้
ว้าวนะคะ
ย ยิ่งกว่านางงามอีก
นะ
ยิ่งกว่านางงามอีกนะครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณติชาดีกว่าหลังจากนี้เธอจะเป็น brand ambassador แล้วก็อยากจะเผยไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการ fit firm หรือว่าเป็นเรื่องของผิวพรรณนะคะหลังจากนี้นะคะเธอจะต้องเปลี่ยนแปลงและสวยมากกว่านี้เลย
ถามก่อนถามก่อนตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมเราคือบทบาทปกติเราออกมาเนี่ยเราออกมาในลักษณะของคนที่เป็น
ค่ะ
นางแบบใช่ไหม
ค่ะ
เราประกวดในรายการเราก็ตื่นเต้นแล้วเนาะแต่วันนี้มาในบทบาทใหม่ต้องบอกว่าติช่าเนี่ยไม่เคยเป็น brand ambassador ของสินค้าตัวไหนเลยนะฮะ
อ๋อ
นี่คือผลิตภัณฑ์แรกที่เธอถือแล้วถือแล้วสวยมาก
ที่สุดมากนะคะถ้าพูดแบบนี้แล้วพี่เจมส์นะคะถามคุณติชาดีกว่าว่า
ครับ
ทางเราเลือกคุณติชาแล้วแล้วคุณติชาตัดสินใจอย่างไรถึงมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทาง
อ่าใช่อยากรู้
Cromozal S คะ
ค่ะ
อยากรู้อยากรู้
ตอนที่ Max
ค่ะ
ติดต่อเรามาฉันก็เลยคิดว่า โอเค product อะไรเนี่ย เราต้องคือสิ่งแรกที่ขอคือขอดู
เออ
product ก่อนว่า product นี้คืออะไร
ค่ะ
อ่า
เราเป็น The Face Thailand เราไม่สามารถรับเป็น
อืม
presenter สุ่มสี่สุ่มห้าได้แล้ว
แน่นอนผมต้องบอกว่าระดับนี้เนี่ยนะฮะไม่คือสินค้าไก่กาอาราเล่มาให้นางถือเนี่ยไม่ยอมเด็ดขาด
<laughs> ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เลย
ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนั้น
นะฮะ
เราก็ดูข้อมูลว่ามีผลิตภัณฑ์มีอะไรข้างในบ้าง
ค่ะ
มีให้ result อะไรบ้าง
อ่
ค่ะ
คือต้องศึกษาก่อนว่าโอเคจริงไหม
า
ลองแล้วชอบไหม
ค่ะ
ลองแล้วเราโอเค แล้วในเมื่อเราโอเค เราก็เลยอยากจะ ให้คนอื่นดูด้วย
ก็
เออ
คือแชร์ beauty secrets
เน
แน่่นะ
เคล็ดลับความสวยงามเดี๋ยวผมแปลเป็นไทยให้นะครับ แต่อย่าสับยากนะฮะเดี๋ยวแปลไม่ได้นะฮะ
ค่ะ <laughs>
ประเด็นคืออย่างนี้ต้องถามก่อนเมื่อกี้บอกแล้วว่า ถ้าสินค้าไม่ดีจริง ไม่ยอมมาเป็น brand ambassador แน่นอน แสดงว่าได้มีโอกาสลองแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างเกริ่นๆให้ฟังหน่อยสิ
คือจะบอกว่าจากไลฟ์สไตล์ติชาก็ต้องดูแลร่างกาย ดูแลหุ่น ดูแลหน้าตา นี่เป็นงานของเรา
ครับ
แล้วพอได้ลองเรารู้สึกว่าสิ่งแรกที่รู้เลยคือ fresh
เป็น fresh เลย
อืม
fresh แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วย
ครับ
ช่วยให้เรารู้สึกมั่นใจ ช่วยให้เรารู้สึกดีด้วยค่ะ
อ่าคือจริงๆต้องบอกว่าดูดูเธอเป็นคนที่แบบว่ามี
ค่ะ
เป็นคนที่แบบ self self มีความมีความมั่นใจอยู่แล้วถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันมันไม่ใช่ทุกคนไงที่จะมีความมั่นใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีตัวช่วยกันสักนิดหน่อย
ค่ะ
ผมกำลังจะถามพอดีเลยเป็นคำถามที่เมื่อสักครู่บอกก็คือว่า
ค่ะ
คุณติช่ามีวิธีการดูแลหุ่น
อืม
ดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพจิตด้วยนะ
อ่าโอเค
ยังไงบ้างฮะ
เริ่มจากสุขภาพจิตก่อนไหมคะ
อ่าได้เลยได้เลย
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นคน happy อยู่แล้ว
อา
จริงๆไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตนะ
คือแบบ ไม่ไม่ค่อยมีอะตอนนั้นตอนนั้นดีอยู่
ใครใครที่เห็นคลิปติช่าไปเปิด YouTube ได้เลยพิมพ์ติช่าเนี่ย
ค่ะ
เธอจะโก๊ะโก๊ะมาก ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่เป็นคนที่น่ารักอยู่แล้ว
ใช่
ค่ะคิด positive คิดบวก แล้วก็
อืม
ทำอะไรที่ตัวเองมีความสุข นั่นคือสุขภาพจิต
ค่ะ
สุขภาพจิตก็จะดีไป
ดี
ส่วนทางรูปร่างหุ่นอะไรอย่างนี้ก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ค่ะ
เป็นคนชอบกินแต่ว่าเลือกกินด้วยค่ะ
อืม
โอ
ใช่ใช่หนูเห็นว่าคุณติชาจะกินเย้อะมาก กินเก่งมาก ไม่ว่าจะอินสตาแกรมนะ หรือว่าในโซเชียลต่างๆ จะพาเพื่อนๆใน The Face เนี่ย
คือนี่ขนาดกินเก่ง
ทานตลอด ค่ะ
กินเก่งยังหุ่นแบบนี้ มองไปข้างล่างเรียกว่าอะไรดีครับเนี่ย ต้องเรียกว่ากินกินกินเก่งมากๆนะฮะ
<laughs> นะชอบกินดีกว่านะคะ
ก็ทีนี้คำถามต่อไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าหุ่นดีแบบนี้เนี่ยนะฮะ เป็นถึงแชมป์ The Face นะครับ
ค่ะ
ต้องถามนิดนึงว่านะฮะเอ่อเคล็ดลับในการดูแลหุ่นให้มันแบบว่าดีอย่างนี้ไปตลอดเนี่ยทำยังไงบ้าง
อยากจะบอกก่อนว่าก่อน The Face ก็ดูแลสุขภาพดูแลหุ่นมาตลอดการ
ค่ะ
ครับ
ที่มีหุ่นดีเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย
ใช
อืม
แต่ว่าการที่จะให้หุ่นดีไปเรื่อยๆอ่ะ
่ อ่า
บางทีเราก็ต้องการตัวช่วย
อ๋อใช
อืม
่
ใช่ค่ะ
คือบางคนต้องบอกว่าบางคนเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตหลายผมเชื่อว่าหลายคนนะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยมีหุ่นรูปร่างที่แบบว่า ฉันชอบช่วงเวลานี้แล้วฉันอยากจะสตาร์ฟไว้
นะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเขาหาไปสองปีเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันเนี่ย
<laughs> นั่นแหละไม่กล้าส่องกระจกแล้วตอนนี้นะคะ
ใช่ไหม
แล้วตัวช่วยที่คุณติชาเลือกมันดีมากนะคะ อยากจะบอกต่อกับทุกท่านอย่างไรบ้าง
ค่ะก็เป็น Cromozal S
อ่าครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ all in one เพราะว่าตัวฉันเอง
อืม
จะพูดว่าไม่ได้ระเบียบจัดที่จะต้องมาพกพาหลาย product ว่าเออเดี๋ยวตอนนี้ฉันต้องดูแลผิวตอนนี้ฉันต้องดูแลหุ่น
อืม
อ่า
ค่ะ
Cromozal S คือ all in one มีทั้ง section เขาจะแบ่งเป็นสอง section ก็คือดูแลรูปร่าง
ครับ
ค่ะ
รูปร่างก่อน
และก็ดูแลผิว
อ่า
ใช่
ค่ะ
คือต้องบอกงี้ก่อน คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครที่รู้จักคุณติช่าเนี่ย
ค่ะ
คือตอนเนี้ยชีงานเยอะมาก
ถูกต้อง
ตารางคิวแน่นมาก
แล้วเรื่องเวลานอนก็น้อยด้วย
ใช่
คือเวลาเป็นเงินเป็นทองตลอด
นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คือคงไม่มีเวลาที่จะเดี๋ยวมาชงคอลลาเจน
อือฮึ
ชงเสร็จพออีกสักพักหนึ่งอ่ะไปกินตัวลดน้ำหนัก สักพักหนึ่งไปสเต็มเซลล์
อืม
คือมันคงมันคงแบบเป็นกระสอบอ่ะ
<laughs> คุณติชาบอกว่าอยากจะกลับบ้านไปคืนนี้แล้วก็บดรวมๆกันเป็นหนึ่งเดียว <laughs> นะ
จุก ยำเลยได้ไหม
แบบนั้นเลยค่ะ
แต่วันนี้ แม็กซ์ยำให้เรียบร้อยแล้วเป็นโครโมโซเอส
นี่ ใช่แล้ววิธีการทานเดี๋ยวบอกทุกท่านนิดนึงแล้วกันนะคะว่ายังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ทานง่ายมากเลยค่ะ คือตอนเช้าๆคุณอาจจะเคยได้ยินว่า
อืม
โอเค ตื่นเช้ามาดื่มน้ำก่อน เพราะว่ามันมีเอนไซม์ในปากเนี่ย ถ้าเกิดมันลงไปตอนที่ท้องยังว่าง
ค่ะ อืม
อ่า
มันจะช่วยในการย่อยอาหาร
อ่า
ใช่
แต่นี่ตื่นมาทาน Cromozal S ได้เลย
อ่
เริ่มได้เลย
ค่ะอันนี้จะช่วยด้านรูปร่าง
า
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าจะช่วยในการย่อยอาหารด้วยค่ะ
คือคือคือท้องมันยังว่างไง เพราะนั้นการดูดซึมมันก็จะดีมาก
ใช่
ใช
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นตื่นมาอันเนี้ยผมผมเคยอ่านเจอเหมือนกันเขาบอกว่า
่
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทานอาหารเสริมตัวไหนก็แล้วแต่ ให้ได้ผลลัพธ์แบบเต็มๆเนี่ย
ค่ะ
ตื่นเช้ามาปั๊บซัดเลยป้าบ สักเขาเรียกอะไรนะหนึ่งโดสใช่ไหม
อ๋อค่ะ
เพราะมันจะ ไอกระเพาะเราเนี่ยมันจะดูดซึมแบบปั๊บปั๊บปั๊บได้เลยนะครับติช่าก็ทำแบบนั้น
อืม
แบบนั้นตอนเช้า
ค่ะ
ตอนเช้า
แต่ว่าตอนเช้าดูแลหุ่นแล้ว
อืม
ก่อนนอนก็ได้หนึ่งชั่วโมงก่อนนอนดูแลผิวไปด้วยเพราะว่าตอนที่เราหลับ
ครับ
แล้วเราก็จะหลับลึกด้วย
อ่า
ค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่ your body repair yourself repair
ก็คือเรียกอ่าง่ายๆว่าตอนนี้ก็คือสิ่งที่ติช่ากำลังจะบอกคือว่า
ซ่อมแซม ค่ะ
กลางคืนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ผิวนะเขาจะซ่อมแซมตัวเอง
ถูกต้อง
เขาจะผลัดเซลล์เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งถ้ามีอาหารเสริมที่มันช่วยไปกระตุ้นการทำงานของตรงนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะยิ่งทำให้ตื่นเช้ามาเราแบบหน้าเด้งก็ไม่รู้ตัว
ถูกต้องนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบรูขุมขน
มันเจ๋งตรงนี้
เพราะว่าสาวๆหลายคนคุณริชาก็อาจจะเคยเป็นนะ ถ้านอนน้อยผู้หญิงหลายท่านบอกว่าแต่งหน้าก็ไม่ติด รู้สึกไม่เฟรชเลย
ไม่ คือต้องบอกว่าผมได้คุยกับติชาติชาก็บอกเองว่าทุกวันนี้ได้นอนวันละกี่ชั่วโมง
ไม่
กี่ชั่วโมงคะ
ไม่เยอะเลยค่ะฉันถือว่านอน ห้าถึงหก ชั่วโมงนี่คือไม่เยอะ
ใช่ไหม
อ๋อ
จากปกติเคยนอนตอนอยู่บ้าน เก้า ชั่วโมงค่ะ
อ่า แล้วพอแล้วพอได้ทาน
นะ
Cromozal S เป็นไงตอนเช้า
fresh รู้สึกว่าโอเคฉันพร้อมที่จะไปลุยวันของฉันแล้ว
อืม นี
นี่คือค่วามเจ๋งของสินค้านะฮะประเด็นคือว่าบางคนเนี่ยคือคนที่พักผ่อนน้อยเนี่ยพอทานอาหารเอ้ยพอพอตื่นเข้ามาปั๊บก็จะมีความรู้สึกแบบโอ้ไม่อยากจะลุกเลยเฮ้ยเนี่ยถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
ค่ะ
แต่พอทาน Cromozal S ปั๊บปึ๋งเลย
รู้สึกได้เลย
ยิ่งกว่า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ อีกนะฮะโอบแอบโฆษณาให้เขาซะแล้ว
<laughs> นะ อยู่ได้เลย
แล้วสิ่งที่ฉันชอบอีกก็คือ
ครับ ยังไงฮะ
อ่า ติช่าเป็นไม่ได้เป็นคนผิวขาว
ค่ะ
อ๋อใช่
ใช่แล้วบางคนเนี่ยไม่อยากให้เข้าใจผิดว่าผิวขาวแปลว่าจะสุขภาพดีเสมอไป
อืม
โอ้อันนี้จริงเลย
ค่ะ
คนผิวขาวอาจจะผิวเสียก็ได้ แต่ในแบบขาว
อืม
อ่า
ๆฉันก็เลยบอกว่า Cromozal S เหมาะกับทุกเอ่อ
ทุกสภาพสีผิว
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ healthy looking ให้ผิว
อืม
อ่า
ดูกระจ่างใสดู healthy ไม่ได้แบบโปรโมทแต่ว่าผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง ประเด็นคืออย่างนี้หลายคนหลายคนจะมี
ค่ะ
question ว่า หรือมีคำถามว่า เอ๊ะทำไมวันนี้แม็กซ์ถึงเลือกติช่า
ค่ะ
เพราะว่าสินค้าตัวนี้มันเคลมเรื่องของผิวที่ผิวสุขภาพดีพอบอกผิวสุขภาพดีปั๊บหลายคนจะนึกว่าคนผิวสุขภาพดีต้องผิวขาวเท่านั้น
อืม ใช่นะ
จริงๆไม่เกี่ยวไหม
จริง ๆ แล้วคนผิวขาวที่คุณติชาบอก อาจจะเป็นผิวที่ไม่แข็งแรง
ถูกต้อง
ค่ะเนาะคนยิ่งคนเอเชีย หนูบอกได้เลยว่าคนไทยทุกคนยิ่งวัยรุ่นเนี่ยทำไมจะต้องขาวกันกันด้วย ไม่เข้าใจเลย
และทุกวันนี้ผมบอกเลยถ้าหวังผลเพียงแค่ผิวขาวมันมีหลายวิธีมากนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปฉีดกูต้าอย่างเงี้ยก็ได้
<laughs>
ซึ่งน่ากลัวมากนะฮะ
ใช่
สู้เราแบบว่าให้เซลล์ด้านในเนี่ยมันมันมันทำหน้าที่ของมันดีกว่า
ถูกต้องนะคะอย่างที่บอกไปว่าผลิตภัณฑ์
นะฮะ
Cromozal S นะคะ สามารถซึมแล้วก็เข้าลึกได้มากกว่าเซลล์ปกติด้วย
เพราะฉะนั้นสาวๆและก็ไม่ใช่สาวๆเดียวต้องบอกงี้ก่อนหลายคนคิดว่าตอนนี้เรากำลังมารีวิว
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับสาวๆอย่างเดียวหรือเปล่า
ค่ะ
สุภาพบุรุษทานได้นะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะฮะไม่ว่าคุณจะมีสีผิวแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
คุณสามารถมีผิวสุขภาพดีเปล่งปลั่งในแบบของคุณได้ดาราหลายๆท่านก็ไม่ได้มีผิวขาวแต่ว่าพอเดินใกล้ๆปั๊บนี่ออร่านี่แบบกระแทกตาบอดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะ
มีความเปล่งปลั่งออกมา
ใช่
อ๋อนะ
ถูกต้องนี่แหละฮะคือเหตุผลที่เราถึงเลือกคุณติช่า
ถูกต้องค่ะ
นะครับมาเป็น brand ambassador ของเรา
ใช่แล้วนะคะ ค่ะ
นะครับโอเคเพราะนั้นสุดท้ายนะครับอยากให้นะฮะติช่าฝากอะไรนิดนึงสำหรับหลายคนที่กำลังฟังอยู่หรือว่า
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเทปตรงนี้เนี่ยก็จะได้มีโอกาสไปเปิดนะฮะตาม
อืม
ค่ะ
ที่ต่างๆด้วยถ้าเขาสนใจผลิตภัณฑ์นี้หรือต้องการอยากจะมีหุ่นดีแบบนี้อยากจะมีผิวดีๆแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าง่ายๆคืออยากจะสวยแบบนี้มีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
อืมที่แนะนำได้นะคะ ตัวเชเองใช้ Cromozal S
ค่ะ
ซึ่งเป็นอะไรที่เชดูข้อมูลมาดีแล้วก่อนที่จะมารับเป็นพรีเซนเตอร์
อืม ค่ะ
เป็นอะไรที่พกพาง่ายมาก แล้วก็ all in one ดูแลทั้งหุ่นและก็ผิวดีมาก ๆ เลยค่ะ
ดีเลยนะคะ ฝากเอาไว้ด้วย ขอเสียงปรบมือให้กับคุณติชาอีกครั้งด้วยค่ะ
ว้า ว
นะคะ